กรมปศุสัตว์ได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีการพบชิ้นส่วนของยาฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ห้ามใช้ในสัตว์บริเวณคอไก่ ที่รับประทานและได้มีการโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ อีกทั้งยังมีการแสดงความคิดเห็นว่ามีการใช้ยาฮอร์โมนดังกล่าวจริงในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ปีกจนทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวและแชร์โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก สารวัตรปศุสัตว์ไซเบอร์จึงได้สืบค้นตามช่องทางออนไลน์พบว่ามีการค้าขายยาฮอร์โมนดังกล่าว จึงดำเนินการล่อซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ และไปยังที่อยู่ตามที่ได้รับข้อมูล พบว่า ร้านดังกล่าวมีการขายยาสัตว์ โดยไม่ได้รับอนุญาตและมียาที่ขายไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา รวมถึงยาฮอร์โมนดังกล่าวด้วย อีกทั้งตรวจสอบพบว่ามีการขายอาหารสัตว์ แต่ไม่สามารถแสดงใบอนุญาตขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะได้ ซึ่งมีความผิดตามพรบดังนี้ 1. พรบยาพศ 2510 มาตรา 12 ผลิตขายหรือนำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักร ซึ่งยาแผนปัจจุบัน โดยไม่ได้รับใบอนุญาต มีโทษตามมาตรา 101 จำคุกไม่เกิน 5 ปีและปรับไม่เกิน 10,000 บาท และมาตรา 72 วงเล็บ 4 ผลิตขายหรือนำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักร ซึ่งยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยามีโทษตามมาตรา 122 จำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. พรบควบคุมอาหารสัตว์ พศ 2558 มาตรา 17 ผู้ใดประสงค์จะขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะตามมาตรา 6 วงเล็บ 1 ต้องได้รับอนุญาต มีโทษตามมาตรา 75 จำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่เป็นการกระทำความผิดที่สามารถเปรียบเทียบความผิดได้ เราจะไม่หยุดค้นหาผู้กระทำผิดตามพรบของกรมปศุสัตว์